สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง การบูชาพญาต่อเงินต่อทอง และพญาแมงภู่คำหลวง เครื่องรางเสริมโชคลาภค้าขาย เครื่องรางล้านนา เครื่องรางของขลังโบราณ พญาต่อเงินต่อทอง มีความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลที่ควรมีบูชาเป็นสิริมงคล มีพลังอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่น ส่งเสริมความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังดังปรารถนา ต่อเงินต่อทอง ต่อของเข้าบ้าน มั่งคั่งร่ำรวย บันดาลทรัพย์ ให้โชคให้ลาภ ค้าขายคล่อง ค้าขายดี มีกำไร ใช้พูดเจรจาต่อรองเป็นเยี่ยม เรียกคน เรียกทรัพย์ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เหมาะสำหรับทุกอาชีพที่ต้องพบปะผู้คน รวมถึงการเล่นหวยการพนันเป็นที่นิยมกันมาก หากไม่เหลือแก่วิสัยแห่งบุญกุศลที่ได้สร้างเอาไว้แล้วไซจะต้องเป็นผลสำเร็จดังใจหวัง มันสวดภาวนาเป็นประจำแล้วเฝ้าขอพร จากนั้นรอโชคลาภที่จะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย โชคลาภจะมีมาเสมอ ยิ่งถ้าเราเป็นผู้ทำการค้าขาย ยิ่งวิเศษมั่งคั่งร่ำรวย พญาต่อศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลความสำเร็จสมใจหวังดังใจนึก อำนาจคุณวิเศษเหล่านี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่สามารถประจักษ์ได้ต่อเมื่อมีความศรัทธาอย่างแน่วแน่ พญาแมลงภู่คำหลวง เป็นเครื่องรางของทางล้านนา ได้รับมาจากทางพม่า เครื่องรางนี้ตามประวัติเคยพบอยู่บนเสลี่ยงพระเจ้าบุเรงนอง ด้วยเป็นเครื่องรางที่เขาใช้กันตั้งแต่ระดับกษัตริย์ จนถึงสามัญชนธรรมดา การสร้างเครื่องรางนี้ต้องหาไม้ดุมล้อเกวียนโบราณที่ทำจากไม้ประดู่แดง พญาแมลงภู่คำทางวิชาสายพม่านับถือกันมาก เป็นสัตว์คู่บารมีของบายินนองหรือพระเจ้าบุเรงนอง บัลลังก์ที่พระเจ้าบุเรงนองนั่งว่าราชการทั้งสองข้าง จะแกะสลักรูปพญาแมลงภู่คำเฝ้าระวังรักษาอยู่ เป็นบัลลังก์ที่พ่อครูโป๊ะโป๊ะอ่อง สร้างและบรรจุพญาแมลงภู่คำแปดคู่ หากพระเจ้าบุเรงนองจะไปรบที่ใดจะนั่งบัญชาการณบัลลังก์นี้จนชนะทั่วทั้งสิบทิศ จึงถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บารมีที่ช่วยพระเจ้าบุเรงนอง รักษาเมืองพม่าไว้ ทางพม่ามีตำนานบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพญาแมลงภู่คำอย่างละเอียดว่า เป็นแมลงมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้รับรัศมีทิพโอภาส แห่งพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งที่ตรัสรู้บรรลุธรรมวิเศษแล้ว พญาแมลงภู่คำพากันบินไปยังป่าหิมพานต์นำเอาดอกกาสลองทิพย์มารองรัตนบัลลังก์ถวายเป็นพุทธบูชา พระพุทธองค์จึงได้ตรัสเปล่งพุทธวาจาประสิทธิ์พรแก่พญาแมลงภู่นั้นว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าแมลงมีปีกทั้งหลายพญาแมลงภู่คำนี้นับเป็นเอกทางโชคลาภเมตตาส่งเสริมดวงชะตาให้มั่งคั่งทั้งทรัพย์สินยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำกันภูตผีปีศาจและผู้คิดร้ายเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาถ้าปรารถนาสิ่งใดจงอธิษฐานบอกกล่าวเอาเองจะสมประสงค์ดังที่ใจหวัง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ